แล้วก็เรา
แต่ท่านท่านจะสื่อมาทางสายในโรงด้วยเพราะว่าเคยสนทนากับท่านนะท่านก็เคยเล่าว่าก็ได้เรียนต่อๆกันมาคือไม่ได้ทันหลวงปู่รอดนะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าท่านสนใจศึกษามาทางทางศาสตร์ด้านนี้เลย
คือถ้าสิ่งที่ผมไล่มาเพราะว่าราคาเนี่ยถ้าเป็นเบี้ยบุรอดราคาสูงมากหลักล้านอยู่แล้วคือคนทั่วๆไปก็คงจะลำบากในการที่จะเช่าหาถึงแม้ว่ามีกำลังทรัพย์เนี่ยเช่าหาก็ไม่รู้ว่าจะดูแท้เก๊ได้ชัดเจนขนาดไหนอันนี้พอไล่ลงมาปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นคนที่กำลังซื้อน้อยหรือเป็นเด็กวัยรุ่นที่กำลังอยากได้หรือแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่หรือคนที่กำลังอยากจะได้เบี้ยแก้ที่ราคาย่อมเยา
ใช่ครับใช่
แล้วศักดิ์สิทธิ์จริงอันนี้หลวงปู่หลวงปู่ตี๋เนี่ย
ใช่ครับอันนี้ท่านทีละตัว
อืม ฮะ
แล้วก็ แต่ปัจจุบันเนี้ยเชื่อว่าอีกหน่อยจะหายากละเพราะว่า
หายาก
ก็ไม่ไม่ได้ทำแล้วนะ
ทุกองค์แบบนี้ อาจจะมีที่ไม่จานด้วย
ก็ส่วนใหญ่หลวงปู่จานหมดคือจริงๆส่วนตัวแล้วเนี่ย
หรือว่าจานทุกองค์ครับ อ่า
เออผมจะจบที่จานเลยนะลายมือท่านเราจำได้
อืม ครับ แล้วจานเต็มองค์หมดเลย
ให้ท่านจานเต็มองค์เลยนะครับ
อืมยันที่จานนี่คือยันอะไรครับ พอทราบไหมครับ
อันนี้น่าจะโอ้โหเยอะแยะไปหมดแล้วเหมือนหลายตัวแต่ว่าว่าจะไปศึกษาอยู่เหมือนกัน
อืม ครับอืมแล้วเขาบอกว่าเบี้ยแก้จะต้องมีประหลอดเวลาพี่หมอเคยเจอ
เขย่าเขย่าจะมีกึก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 นะ
อ่าจริงดูอ่า
มีจะมีประหลอดอยู่
ใช่ ขยับปุ๊บหลุด <laughs> แล้วแล้วจริงไหมครับ
<laughs> ก็เขาเชื่อว่าเวลาเราไปไหนบางทีไอ้สิ่งนี้จะรับสิ่งไม่ดีไว้เนี่ย
อ่า